เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจอเจ้าหนี้ของแม่เกดคุณแม่ของเจนนี่ โทรหากลางไลฟ์สด เพื่อทวงเงินที่แม่เกดยืมไป พร้อมเผยสาเหตุที่ไม่โอนเงินให้เจ้าหนี้โดยตรง กำลังไลฟ์สดขายของอยู่ดีๆ นักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็เจอเจ้าหนี้ของแม่เกดคุณแม่ของเจนนี่ โทรหากลางไลฟ์สด เพื่อทวงเงินที่แม่เกดยืมไป เจนนี่เจอเจ้าหนี้แม่เกดโทรหากลางไลฟ์เผยสาเหตุไม่โอนเงินให้เจ้าหนี้โดยตรง ซึ่งเจนนี่ถามเจ้าหนี้ของแม่ถึงเรื่องรถเบนซ์ที่แม่เอาไปไว้ให้กับเจ้าหนี้ว่า ที่เอารถไปไว้ใช้ตอนแรกที่ยืมเงินไปถูกไหม คุยความจริงมาเลย ก็คือที่เคยโทรไปเจรจาแล้วไม่รับข้อเสนอถูกหรือเปล่า จากนั้นเจนนี่พูดกับปลายสายว่า ที่พูดในรายการว่าจะจ่ายให้แม่ ไม่ได้จ่ายโดยตรงกับเจ้าหนี้ เพราะไม่อยากรับเรื่อง แต่แม่ยังไม่รับเงิน เพราะยังไม่ได้คุยกัน ก่อนจะพูดกับปลายสายอีกว่า อย่ามาบังคับพี่ พี่จะช่วยหรือไม่ช่วย ให้พี่เป็นคนพิจารณา ซึ่งตอนนี้พี่พูดไปแล้วว่า ถ้าแม่พี่รับเงินก็ให้ไปบริหารเอาเอง ก่อนจะถามต่อว่า ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ แล้ววันนั้นที่บอกว่ารถเบนซ์ส่งออกไปแล้วตกลงยังอยู่หรอ ตอนนั้นที่จะช่วยแล้วบอกว่าหมดเวลาขายไปแล้ว คือไม่จริงถูกไหม ก็คือรถยังอยู่ จากนั้นเจนนี่บอกปลายสายว่า เข้าใจแต่ขอเคลียร์กับแม่ก่อน ตอนนี้ถ้าแกยอมคุย พี่จะจ่ายหนี้ให้แก แต่ให้แกยอมคุยก่อน ปิดท้ายบอกว่าโอเครู้เรื่องตามนี้นะน้องขอบใจมาก และวางสายไป จากนั้นเจนนี่พูดว่าต้องใช้คำให้ถูกนะ นี่ไม่ชอบถ้าใครบอกว่าต้องจ่ายให้ คือไม่ชอบขอโทษด้วยค่ะ ก่อนจะพูดต่อถึงเรื่องที่ไปออกรายการโหนกระแสว่า และที่เจนนี่พูดในรายการโหนกระแสว่าเจนนี่จะจ่ายตรงให้แม่ แล้วคนถามว่าทำไมไม่จ่ายให้เจ้าหนี้ วัดกันไปเลย เพราะเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้คือกูกล้าวัดอยู่แล้ว ถ้าแกปรับปรุงตัวจริงจะไม่เกิดขึ้นแล้ว เป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว ถ้าแกไม่ปรับปรุงตัวก็คือโอเค หลังจากนี้กูช่วยอีกก็คือโง่แล้วถูกป่ะ ด้านบูมหมูทะที่นั่งฟังอยู่ก็แตะไหล่ให้กำลังใจเจนนี่ เจนนี่พูดต่อ เจนนี่ใจใจอ่ะ ไม่มีเวลามานั่งคุยกับเจ้าหนี้ของแม่ทุกคนด้วย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอันไหนค่าหวยอันไหนค่าอะไร เราก็ไม่ทราบจริงๆ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน แล้วอะไรที่มันดูไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมเราไม่ค่อย happy คือไม่ได้โกรธเจ้าหนี้นะ แต่ว่าไม่ชอบถ้าต้องมาบังคับกัน เมื่อกี้เขาใช้คำผิดแหละ แต่หลังๆดู soft ลง ก็บอกแล้วว่าถ้ายอมคุยกันกับแม่ก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าแม่ไม่คุยด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปบังคับ หรือบอกว่าแม่ต้องมาเอาเงินหนูนะมันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างต้อง start reset zero กันใหม่หมด บูมถามว่าเขา